เป็นได้ฮ้อนบ่ เมื่อยอยู่บ่
โดย
เมื่อยแล้วเนาะ
โดย ก็เมื่อยอยู่
<laughs> แต่ก็บ่เมื่อยปานใดติ
โดย
ก็พอสู้ได้เนาะอืม
โดย
คักนะ ไปก่อที่คานไว้เลยนี่คักเนาะ ที่คานพื้นมันบ่ให้มันนั่น อีหยังอะนะดินมันต้องทรุดลงตลอดอยู่แล้วนี่ ป้องกันไว้ สบายดีสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง พบกับพ่อกับช่องประเทศนี่พี่น้อง กสิภาพไปพี่น้องเข้ามาหาทางลุงน้อยพี่น้องไอ้เนาะ อ่ากล้องการที่สั้นในนั้นนึงเพราะว่า เอามือจับเอาแบตเตอรี่เบิดพี่น้อยโดย อ้าวหนทางลักหัวลักเคได้ร้อยเนาะ สบายดีลุงน้อย
สบายดี
โดย ปินมาทางพี่พี่น้อย น้องมอมสบายดีเด้อโดยโอ้พังนี่แหละนี่เนาะ
โดย
อ๋อทางเข้าบ่นี่นะ
แม่น
กว้างอย่างนี้พี่น้องเลยนะโอ้ ลมพัดรถ ชิบล้อโอ้โหนี่กลัวอีก อ๋อทางเต็มมาได้เมื่อเช้านี้บ่
โดย
อืมเข่งเลยพี่น้องนี่นะ เขาจะสิถมบ่บัดนี้น้องน้อย
ผมมันเลยแหละ
ถมแล้วแหละมันอันนี้แหละจะพังเรียบร้อยแหละ อ่า โอ้มันนี่น้องมอมมาซอยมานี่
แม่น
พอจะเลี้ยวไว้แล้วพี่น้อย
มองบ่พอ
โดย บางทีก็บ่ได้มาซอยแล้วพี่น้อย <laughs> ไปดงพี่น้อยเนาะไปดงแม่โจรเพิ่นมื้อเช้านี่ก็ได้ เลยมาสาย ก็ได้ลงมาตอนแรกเอามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแหละ บรรยากาศตอนแลงๆสิประมาณนี้พี่น้อย อืมนี่เสือกเลยเนาะ โอ้ ครับครับนี่ เบิ่งข้างน้องมอมก่อนพี่น้อง สองสี่หกหกต้นข้างหน้านี่ โอ้โห จนได้ฮ้อนบ่ เมื่อยอยู่บ่
โดย
เมื่อยแล้วเนาะ
โดย ก็เมื่อยอยู่
<laughs> แต่ก็บ่เมื่อยปานใดติ
โดย
ก็พอสู้ได้เนาะอืม
โดย
นอนที่บ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้บ่ บ่ บ่ได้นอนเมื่อคืน
เออจะเมื่อเนาะเมื่อวานนี่ลืมอืมมาก็มาตอนเช้านี่ติ
โดย แม่น
อ้า โดย เพิ่นมาซอยทั้งพ่อเพิ่นมัน เพิ่นมายิงเสือกยิงหยังคักแน่ เสานั่นก็บ่อยากตรงให้น้องพอมเป็นจังได
ฮะ
ท้องนานะตัวนั้นเขาเบิ่งน้ำตาเขาอีกตรงบ่มาพังเขาพ้นบ่
อันโตทางท้ายบ่
แม่นท้ายสุดนะ
โดยเพราะว่าเราอันเป็นคนเฮ็ดเองเด้ตอนนั้น
เอ อ
น้องก็มีแต่มาซอยตัวพวกนี้
อืมมาจับมานี่สิ
โดย โดย
อืมตอนเราพังเขาพูดไปหน่อยมันก็เลยอันเบิ่งแล้วแปลกๆหน่อยนึงสิแก้ไขได้อยู่บ่สักบัดนี้
เฮ็ดก็ย่อเซาย่อเซาเพราะว่ามันแดดเด้
เออแม่นเลยพี่น้องมันนี่ก็เด็ดเด็ดเอาแห้งฝนก็สิตกแห้งเมื่อคืนนี่เนาะเบิ่งน้ำยังบ่ทันแห้งเลยพี่น้อง
โดย มื้อเช้านี่ก็ฝนตกไปแรงๆมื้อเช้า
อื มโดยถมไม้รถให้มันเจ็บฝนตกมาแล้วก็อันนั้นบัดสบายเลยมีแต่พังแล้วก็รอเอาตะนางมาใส่
โดยมื้อนี้คิดว่าสิบ่แล้วแล้วได้มื้อนี้
บ่
เพราะว่าย้านฝนตกเด้
อืม <laughs>
แล้วก็เลยชวนพ่อว่าเฮ็ดให้มันแล้วซะกระเทินเลย
อืมแม่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวลำขุมเนาะนี่พังกะอ้อมตะนางใส่บัดนี้เอานี่มาปลูกบัดนี้เด้อ
โดย
คือเขาเจ้านี่เห็นบ่นี่คักเจ้านี่เขาปลูกต้นบักซีดาน้อยๆก็เป็นดอกเป็นหมากเลยจะเห็นอยู่บ่ <laughs> นี่ซีดาตอนยอดเสียบยอดนะนอนที่บ่มานี่นะ
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนกลับอื
โดย
ม
โอ้ก็ดีใจแหละหัวแล้วแหละ
ดีใจดิ <laughs> แม่นเด้อพี่น้อยนี่นี่แหละพอได้กันงัวกันควายเขาเนาะ
โดย
ปลูกหันปลูกนี้มันก็สิย่างมันพี่น้อยเรียกว่าปลูกปลูกผักปลูกนี่แหละป้าบ่ได้อยากมาบ่ป้า
เราอยากมาอยู่มันมันบ่มีคนอยู่เรือน
เออ บ่ ได้ยินแล้วเว้าเมื่อวานนี่ว่าคันน้องหมอมาค่อยสิไป <laughs> พอดีจะเมื่อพอดีไปอันนั้นเด้เตะเตะบานบ่เมื่อวาน
แต่ต้องออกแข่งเมื่อวานนี้
อื ม เหนื่อยกีฬาพี่น้อยเนาะ
โดยเพิ่นก็ว่าอยากออกไปอยู่ว่ะ
อืมค่าเผาเฮือนติ
โดยเป็ดไก่
แล้วยันคนหลักเป็ดหลักไก่อ่าทางไว้มาพี่ก็ได้เฮ็ดโคกแล้วมันเป็ดไก่กับมันปล่อยบ่ได้เลยพี่น้องมันนี่เลยอ่าฝนตกมันบ่พัดแต่มันบ่ลงหน่อยหลังคานี่
บ่ได้บ่ไปนะตัวนี้
บ่
มุงใหม่เด้ตัวนี้
<laughs> พอตังนี่ได้
โดย
เออ
มุงใหม่เด้
ใครเรียกปูบ่เปียกบ่เปียกเนาะ
บ่
เออทมมันนี่ไว้อย่างดีนะเว้ยนั่นคือเก่าแล้วว่าปูนน่ะ
แม่นแหละ
ครบอยู่เนาะ
คุกแหละ
อืมเขียนป้ายไว้นะ
บ่บ่เขียนและยาแหละ
ห้ามยกเล่นสิละ ห้ามยกเล่นสิละ <laughs> เลยมุงหลังคาใหม่นะเดดมันนี่กันเอ้าแห้งเนาะฝนสิตกมาเล่นสิตกอีกบ่พี่น้องเอ้ยว่าจังไดมาแต่เช้าพุ่นเลยเนาะ
โมงหน่อย
สิบโมงอืมเนื้อตื่นแต่ตีห้าเอา <laughs> คอยเฮ็ดคอยนี่ไปนี่แหละ เถียงก็แล้วอย่างมัน ตัวใดมันลุกมันยังก็สะลงไป ผมพี่น้อง เดี๋ยวไปที่เบิ่งที่ก่อน เออมันเหลือบ่ห้อยเสานี่
บ่ได้เรือเลยมันบ่ว่าจะที่ตัวห่าง
บ่
มันกะมันพอดีแล้วเลยพอดี
เจ้าเจ้าขุดขุมตะเลขพระบ่ได้ตลับเม็ดมาเทกเนาะ กะเอามันหล่นนั่นพี่น้อง
บ่ได้เรือเลยมัน
เด้
ห่างที่ห่างที่อยู่
อื
ก็เฮ็ดก็พอดีหั่นนะ
ม พอดีแล้วไปเสริมให้ตัวนั้นผู้ ข้างพ้นน้ำ นี่เล่นพังมันนั่นแน่เลยฝนตกมันแข็ง ประตูก็โยกรูปไปพุ่นพี่น้องมัน ใส่ประตูนั่นเอา โธ่ เฮ็ดเองเลยพี่น้องเนาะ แล้วก็ ผสมปูนเองเลย นี่ทรายมัน ปรับหน้าดินเรียบเลยเด้บัดนี้ คักนะ ได้ก่อเทคานมาเลยนี่คักเนาะ เทคานพื้นใหม่มันนั้น เอียงนะดินมันต้องทรุดลงตลอดอยู่แล้วนี่ ป้องกันไว้ ปูนกันพี่น้อง ยังเลยจักสอบน้องมอม
ยังเหลือสอบหนึ่งกับครึ่ง
สอบหนึ่งกับครึ่งนึงอืม โดย ปกไว้ดีๆได้มันตกเขาให้นะยังจะเป็นหูนี่ น้ำบ่เขาบ่ น้ำสางกายให้ทั่วค่ะกะลีเนาะ
แม่นแย่ที่น้ำ
จนงัวเขาว่าซั่น ยังงัวมากินน้ำพี่น้อง สิพาเราเอิ้งพี่ก่อน ถือว่ากว้างพอสมควรแล้วแหละ นี่ เฮ็ดจังไง อันนี้ดินข้างๆเราเนาะ เพิ่นก็สิปลูกอ่าหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ยดินข้างๆนี่ก็ได้ อ่า นี่ เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่พี่น้อง ประมาณนี้แหละ ถือว่ากว้างอยู่ เราก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องบางที่มองห่างเนาะมองนี่บัดห่างแฮงเลยพี่น้องบนนี่ นี่เพิ่นบัดที่ นี่ นี่ถือว่าห่างแฮง ต้องใส่อีกลักหนึ่งอีก แบบเราอ่าบ่ได้ถือตลับเมตรมานะพี่น้อง แบบว่าอ่า ใส่ด้ามอันส่วนว่าซั่นเทกเทกเทกมาเลย ว่าเท่านั้นอันเท่าใดเท่าใดเนาะมันก็เลย บ่ตรงเป๊ะก็ว่าเอานั่นเทกก็คือสิตรงเป๊ะอยู่ดอกเอาตลับเมตรหั่นนะ ก็คือสิงามกว่านี้ แต่ก็ ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่งามก็อยู่ได้แล้วก็พอ สะลงนี่ แล้วละบ่ เรียบร้อยแล้ว อืม ฮ้อนเนาะ
โดย
อาบแล้วทำสางใหม่
ยัง
ยัง
มีแต่ได้อัน
ล้างมือล้างนั่นเนาะ
ล้างมือเย็น
อืม ลุงน้อยเราเคยอาบแล้วลุงน้อยลุงน้อยเนาะ
โดยอาบแล้วเย็นแล้ว
อืม พอดีแล้วพี่น้องมาอยู่พี่ เอาไฟเขาใส่ไดรถสบายไม่อยากสูบ
โดย
อันนี้มันอยากฝืดอันนี้ ใส่ไดจะเปิดเอาเลยบัดนี้สบาย
บ่รู้ว่าจักมื้อใดสิได้ออกมา
<laughs> เธอมาได้เสียงออกมาจ้ะ
ยังบ่รู้
ผมหูมือหูยามติ
โดย
ดูไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
จนแบบอ่าเท่าไหร่
แต่ว่าในใจก็อยากให้ออกมาไวไวหั้นแหละ
อืม มาอยู่ที่ของตีเองพี่เนาะ
แม่น
มาปลูกมาฟังเอา
มันมันสบายใจกว่า
นี่แม่ เนี่ยพี่น้อย คือซื้อเฮือนเก่ามันง่ายแล้วเฮ็ดคักกันดีพี่น้อยเนาะตัวเก่าก็ ต้องใช้เวลาเนี่ย กับการขนย้ายก็ได้ สิมาตั้งมานี่อีก โอ้ ให้กวนสาวหน้าน้องน้อยเนาะ
โดย
ไปซี่บ่จะสาวหน้าตะกี้กะ
เออขุดต่อขุดยังไงน้ำพอ
เออ
ขุดต่อ
แหงนักเลยติ ขุดโตเนาะ
เออ นั่นแหละ
โอ้ย อ่าเมื่อละบ่นะเออบายบาย
เออ ไปเมื่อประเทศโดย
<laughs> โดยไปเมื่อก่อนไปจะตามไป
เมื่อก่อน
โดย นะพี่น้อยเอาสาวบุญมาบ้านเฮาก่อน กลับแล้วว่าซั่นมันค่ำเลย ถ้ากันข้าวกินน้ำกันยังบ่นี่
กินต้มหมี่ผู้ละห่อ
ต้มมีนึกว่าต้มไก่อีกแล้ว <laughs> อิ่มอยู่บ่
อิ่ม
ถือข้าวมาอยู่บ่
โดย
อืมแต่เก่าลุงน้อยแล้วบ่ได้คอยถือมาเลยพี่น้อง มีแต่แบบ
โทรถาม อั่น กินบ่เข้าแล้วก็โทรถามบ่ปากก็บ่กิน
บ่ เราพยากสิ
ที่ก็ต้มเนาะ
อืม มีข้าวต้มแล้วก็แล้วมึงหน่อย อ๋อแสดงว่าก็สิปลูกแล้วบัดนี้เนาะ เอาตะขอกตะไคร้มาปลูก ป้าเรามาปลูกอยู่แล้ว ลุงน้อยเป็นผู้ฮดบัดนี้ <laughs> แยกแผนกกัน น้องมอมได้จะเป็นผู้ยังน้องมอม ผู้กิน <laughs> <laughs> คันว่าคันว่าเพิ่นย้ายมาพี่เจ้าก็สิออกมาอยู่พี่ว่าน้องมอมรอนั่นแหละ
ไปเบิ่ง เพราะ
คือเก่าแล้วเนาะคันว่าย้ายตูบนี่มากับมันนอนบ่วิดกันเนาะ
แต่ว่าย้ายออกมาก็ก็มานอนอยู่เสาร์อาทิตย์หั้นนะเพราะว่ามันไกลโรงเรียนเราเดะ
อื ม อืมคันแบบว่าสิย้ายมาพี่แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่
โดยมันยาก
มันต้องจากว่ามื้อวันหยุดเนาะ
โดย
ต้องเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยเห็นพ่อแม่อยู่ได้มีดินมีดอนแล้วก็ดีใจนำเพิ่น
เออ แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีกว่าแบบไปซนของหมู่หั้นนะ
โดยข้อยก็ดีใจนำเพิ่นคือกัน ดีใจนำเจ้าพร้อม
<laughs>
<laughs>
แล้วเราก็ดีใจแบบบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เราก็
อืมแต่สุดท้ายก็อันนั้นเนาะ
โดยก็มี
แต่สุดท้ายก็มีพี่น้องมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูแหละบัดโรงเรียนโพนสิมนี่เด้ซะน้องบ่ได้มีบ่อันอันน่ะมม
มีแต่ว่าแบบ
สุดท้ายก็อยู่นี่ก็ต้องได้ไปพุ่นคือเก่าแม่นบ่
ก็ว่าอยากเรียนอยู่นี่ก็เรียนแต่ว่าแบบเรามันย้ายหลายบ่อนแล้วก็เลยบ่อยากย้ายหั้นนะ
อื มหมู่คู่นำแหน่เนาะอยู่พุ่นบัดดึงเลยเนาะ
โดยบ่แม่นว่าเรื่องหมู่คู่หยังเดะแต่ว่าเรียนแบบย้ายหลายบ่อนแล้วอยากเราอยากเรียนจบบ่อน
บ่อนเดียวเลย
บ่อนเดียวแล้วก็แล้วหั้นนะ
อืม เฮาเรียนเคยเรียนหม้องนั้นก็เรียนหม้องนั้นเนาะมันบ่อยากง่ายนะพี่น้อยแต่ว่าโพนสิมนี่มีจนเท่าอ่าจบวิชาชีพเลยบ่หรือว่าต้องไปเรียนต่ออีกมันอยู่ในเมือง
โดย จบมเจ็ดนี่ติบ่อันนี้
อ๋อมเจ็ดเนอะอืมตอนนี้เจ้าก็อยู่มห้า
แม่น
มห้าก็อ๋ออยู่พุ่นแหละสักอีกสองปีหนึงแล้วก็
แม่นอยู่เลย
ไปอันนั้นบัดนี้พี่น้อง
โดย
จบมเจ็ดแล้วก็เรียนวิชาชีพบ่แม่นบ่
โดยก็ยังบ่แน่นอนดอกว่าสิเรียนหรือบ่หยังแหละ
<laughs> โดยอยู่พุ่นก็ดีคือกันพี่น้องมาพี่ก็ยังได้นั่นคือเก่าเนาะยังได้ไปคือเก่าพี่น้องแต่ก็ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวสองปีพี่น้องแม่นบ่
โดย โดย
อ่า <laughs> คันว่าไปอันจบแล้วไปเรียนญี่ปุ่นน่ะไกลบ่เนาะ
อยู่พู้นบ่
แม่นๆอันนั้นนะฮะวิชาชีพมันบ่นั่นเพิ่นน่ะ
ก็บ่ไกลเพราะว่า
ก็บ่ไกล
เขามาตั้งใหม่แล้วเดะ
เออหม้องใกล้ตลาดหลักแปดนั่นบ่จ๊ะ
อยู่อันนี้เด้วิทยาลัยเอ่อทางละเก้า
มขนี่
มขนี่เด้
อืมมขใหม่นี่เอออยู่แถวอันใกล้ๆอันพระธาตุอิงฮังนี่บ่
โดย
เอออยู่ในนั้นพี่น้องเอ้ยแต่จบเพิ่นก็เข้ามานี้เนาะ
โดยก็ยังบ่แน่นอนเทื่อ
<laughs> โดยนี่พี่น้องเอ้ยใกล้ๆนึงดอกพี่น้องเอ้ยพอดีอันใกล้ๆกับบ่อนนั้นเราอยู่ปัจจุบันเนาะ
โดย
ครับหมองลุงน้อยเราอยู่ปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ยออกมาก็เป็นปากทางอะไรเนี่ย <laughs> สิพากันเมื่อแล้วบ่นี่
ยังจักหน่อย
อื
แล้ว
ม นี่นี่ก็แล้วเลย เมื่อยบ่ลุงน้อย
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่ติ
เมื่อยก็ได้แล้ว
อื
เมื่อยก็ยังมันเหนียตีนตัวเอง
ม แม่น ข้อยซื้อน้ำมาโลดมันว่าสิเข้ามาหาโลด
โอ้ยาแล้ว
มันละลายเบิดแล้วข้อยให้สาวโมกินเลย
โอ้ยยากับใจ
<laughs> เดี๋ยวไว้มื้อหน้าพุ่นแหละเด้อ
บ่บ่เป็นยังได้เลย
โดย
จะละลาย
ประมาณนี้แหละพี่น้องเราก็ได้ ฟังสาวฟังอย่างแรกเราก็คลายแหละ เนาะน้องเมาเนาะ
บ่เฮาดีใจแบบแล้วหมด <laughs> เฮาคือแบบบ่แล้วได้อันนี้
เออ โดย ปกติหั่นคันแบบว่าเอาแบบเป๊ะๆเลยก็ต้องต้องมีอุปกรณ์เนาะการเฮ็ดอันนี้เนาะ
โดย
ก่อสร้าง แต่ชุมเจ้านี่เฮ็ดแบบ แบบตั้งเนเอาเลยแม่นบ่
แม่นกะเอา
อ่า แต่มันก็สิก็บ่อันคักปานใดพี่น้องแต่ก็ ถือว่าโอเคหั้นแหละสำหรับเราเนาะใครกว่าเราไปจ้างคนอื่นแม่นบ่เลย
โดย
เพราะไปจ้างผู้อื่นมันก็ เงินเราถ้าบ่มีจังเลยก็ได้ให้เองได้ก็เฮ็ดไป แต่ละเสาก็อาจสิมี บิดเบี้ยวไปหนึ่งเส้นสองเส้นพี่น้องก็ว่ากันไปแล้วก็หาเนาะเลยกำแพงก็ดันเอาอีก ปรับเอาก็ได้ ประมาณนี้ เก็บไว้ดีๆเด้อจกผ้าเสียม เสียมไว้นี่บ่น้องน้อย เจ้าว่าอันนี้บ่
ป้านี่แต่ก็ป้า
อื ม
มาอย่างคือเก่า
แม่นแหละ ใครว่าเจ้าสิถือกลับไปกลับมาคือตะกี้
นอนป้านี่
กระติกน้ำเจ้าก็ผากไว้นำคนเฮือนใกล้นี่ หรือว่าบัดตอนเช้ามาก็เอาน้ำมาพุ่นเลยบ่
นั่นล่ะ ซื้อน้ำขอบคุณก็มาเลย
อืม เจ้าจะกินเด้อน้ำสั่งอะเด้อ
อ๋อ
น้ำบาดาล อันตราย <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้ซะ
คือบ่สอดลงพื้นนั่นเตียงบ่วะ พวกจกพวกเสียม
มันแล้วมันอันนี้สิปืดนะผ่านปืดเลย
อื ม
งวดป้านี่บ่เป็นหยัง จะใช้มือมากยังคือเก่า
อืม
อันนั้นไม่พอกินอะไร
เมื่อยแล้วล่ะกับพี่น้องเนาะหลายมื้อเลยออกมาจักมื้อแล้วน้อยตั้งแต่มื้อเริ่มมันเฮ็ดเช้านี่
เมื่อแล้วก็มามื้อนี้ว่านนี่บ่ได้มา
เออ
สองมื้อแล้วบ่ได้มา
เช้ามื้อบ่ได้มา ฝนตกเนาะเมื่อวานซืนเนาะ
แม่นฝนลมแห้งเลย
เหนื่อย ก็เลยยุติพี่น้อง หาก็เริ่มงานมันอีก ถือออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงไปอีก <laughs> สู้ๆได้เป็นกำลังใจให้
โดยขอบใจ
<laughs> บรรยากาศรอบแรงเป็นไง แสงตะเวนกำลัง
ฝนลงแล้วก็เสีย
อันนี้
พวกเสือกเนี่ยพวกลม
แล้วบ่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแล้ว
มีแต่บืนมาใหม่บ่ บืนนี้ได้มาบ่บืนนี่
เงินมาแล้วสิมาเทนี่ มาแต่เช้าได้มาเทนี่
อ๋อเท เทอันอ่ากันเปื้อน เทเฮ็ดลิอันอันนั้นหม้องสูน้ำสร้างให้หน่อย ดีครับมันจังบ่อันเปื้อน เอาอันไม้เฮ็ดคอกเก็บเจือลงหน่อยเด้อ
แม่นแล้วบ่แล้วอาสนางอ้อมแล้วก็ยากแล้วว่าอ้อมก็คือเก่าเนาะ
มันจะงาม หืม อันนั้นนะก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
พอแล้วเสียของไม้ไผ่อันนั้นงอย
เออเฮ็ดเฮ็ดคอกบ่เฮาหมายถึงว่าเฮ็ดคอกอันนั้น คอกตัวที่เจ้าสิเฮ็ดเทปูนนั่นนะ บ่ให้มันแบบมันจานไป
โอ้ ไม่เออไม่ได้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
แม่นให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เขียนไว้สร้างขึ้นมื้อใดมื้อใด <laughs> จื้ออยู่บ่ว่าเพิ่นมาสร้างมื้อวันที่เท่าใด
บ่จื้อแล้ว
แต่เก่าเจ้าคือจดใส่สมุดไว้
บ่มัน ผู้เดียวมันลงหน้าลงหลัง
เออ
มีแต่ช่างมีแต่ว่าปีสองพันยี่สิบสี่แล้วแหละเดือนนั้นเดือนนี้ใส่แล้วแหละเก็บใส่แล้วแหละ
เออ คันบ่ฮู้ก็ถามมัน YouTube นี่แหละผู้มาถ่ายเพราะว่ามันสิอยู่ในนี้เด้ ว่าเฮาถ่ายมื้อนั้นมื้อนี้อยากจักว่าเออนี่เฮ็ดมื้อวันที่เท่าใดเท่าใดนั่นนี่มันสิอยู่ในโทรศัพท์เราเพราะว่าซุมเฮานี่ถ่ายเรียบร้อย ประมาณนี้แหละ เลย โอเคสำหรับนี้เมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เจ้าก็สิกลับแล้วล่ะบ่
แม่นแล้ว
อืมพักผ่อนละลายอาบน้ำแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพี่น้อย
สบายดี
โดยสบายดีทั้งมอม น้องน้อยเด้อโดยเอาไว้มื้อ หน้ามื้อในพี่น้อยหรือว่ามื้ออื่นแหละจักโมงจะสิมามื้ออื่นน่ะ
ไปก็มุ่ง
ไปก็โมงนี้โมงนี้แหละ
อื มโดย
พอซาแล้วมันแดดที่เท่นี่กับยับเช้ามันออกอีก
อืมขุดซ้อนออกอีกติเออ
ก็น่ะบ่
<laughs> มันจะข้างลงหน่อยครับไปเบิ่งตอนนั้นห้างแห้งอะไรท้ายพยายามมันดอกมันอยู่ท้ายหมู่อยู่ เดี๋ยวเขาอันมาอยู่เขาก็ก่อกำแพงก็ บ่มีไผเห็นดอกอยู่พุ่น มีแต่เฮาเน้นทางหน้านี่ให้มันงาม เพอตัวนี้นี่ในอนาคตมันสิแบ บโซ่หน้าบ้านเฮาเด้
โดย
ตัวนี้พี่น้อยคันข้างๆสุดเพิ่นก็บ่มีปัญหาว่าปานใดดอก หาในนั้นแหละเด้อ
โดย
โดย